บอกแพง หนึ่ง สอง สาม สี่ ปื๊ด ดกดกพี่น้อง เก็บเป็นน้ำเลื่อยด้วยจ้าเด้อนี่ นี่ บอกแพง ยายรีวิวบอกแพง ตาทองปลูก มาจ้าเนาะ ห้าหกหน่วย ตัวแก่สามสี่หน่วยยายเก็บไว้แล้วมันตัวนี้เอาออกใหม่ เฮ้ย ออม ใส่หยังกระแสบนะจ๊ะเนาะ มะแพงดกดี หน่วยงามๆ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ลงท่งลงท่าหากินอีกแล้วจ้า แฟนคลับ ทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนนี่เด้อ ไป ยายก็สิหากินไปเรื่อยๆ ลงท่งลงท่าเนาะจ้าเนาะ ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันทั้งสิ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ไป ยายก็สิไปหาส่อนคือเก่าเลยจ้า หาส่อน หาสะ จัก ไปเลาะ หามันบกนะ มันบกเนาะจ้าเนาะ ไปหาหม่องมันบก ไป ห้อยหยังละเฒ่า จักดี ไปเบิ่งไกลๆ ดูจ้า
มันบ่แม่นฮอยหมา
เบิ่งพี่น้อง ฮอยหยังบุนี่ ตาทองว่ะ ลง น่ะ
นั่น มันบ่แม่นฮอยหมาเด้
ฮอยหยังน้อย ลงไปเบิ่งเบิ่งเขา ลาเพิ่นอยู่ในแจ้ในหยัง เอ้า มันโลมพี่น้อง ไปหา
ตลอดไปเลยได้อยู่
ว่าเบิ่งมันสิหมานบ่ได้อจ้าเด้อ ไปหาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง บ่ฮู้แล้วไปฮอดเคียงนั่นเอง <laughs> หยังบูมันหากินหยังบูมันพุ่นเนาะ พุ่นก็มีเพิ่นว่า บ่ฮู้คือกันเลย น้ำมันบกได้เฒ่าก็มันสิลง ปื๊ด ไป ยายว่าหม่องนั้นมันบกแล้ว จะเถาะ เราสิไปเบิ่ง พอเห็นกะเพรามา หาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย เอาเถาะ มันบก มันบกแล้ว บกแล้ว พุ่นเนาะ พุ่นเนาะ เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เบิ่งไกลๆ เด้อ อีหลีบ่เฒ่า อีหลีบ่ละเฒ่า
คุณแม่บ่เห็น
มาพี่มาพี่น้ำมันขุ่นเพิ่นว่าเนี่ยบ่เห็นเพิ่นว่ามาทางพี่
เอา ไปง้อยังสิ
นี่พี่น้องเห็นบ่หมานอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ออกขาต้นพี่น้อง
เห็นบ่หมานหมานหมาน นี่ มาแล้วมาแล้ว ไปสู่กันไปเนาะพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง มื้อนี้ยายสิได้หลายบ่ นั่น สอนอยู่นี่เด้อข่อยสิไปหาเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
ไปวะ
อยู่ทางเทิงเลยเฒ่าขึ้นมาทางเทิง เห็นบ่มานบ่ละเจ้า
มันแน่อยู่
ถืออยู่ด้วยจ้าเด้อ นี่ ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะจ้าเนาะ มาหากับยายเด้อ มื้อนี้ เจอกับลูกทุ่งลูกทาอีกแหละ น้ำก็สิบก จากเขาเนาะเฒ่า
น้ำก็สิบกหมดแล้วล่ะพี่น้อง
หาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ตาทองเพิ่นเบี้ยว นะ มีกระปู
ห่างเลยพี่น้อง
มันออกขานำเนาะ ไปนำเรื่อยเถอะ
มันก็ไหลลงมาพี่ เขาแม่บึงอยู่
วีลงมาโอ้หูสอนแบบนี้อยู่ตัวนี่แบบนี้เขาอันนี้อีกแบบอีกุ้งได้เสาเนี่ย <laughs> แต่ก่อนสมัยแต่ก่อน เอา
เสี้ยนสอนพี่น้อง
เสี้ยนสอนนะปื๊ดพี่น้องเห็นบ่ นี่ โอ้หมานหมานหมาน ไป หาเรื่อยๆ
นี่
เห็นบ่ พี่น้องพวกนี่ ได้หลายอีหลีพี่น้อง นั่น อีหลีอีหลีพี่น้องเอ้ยหมานหมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาคู่มาแบบนี้เลยมันบ่ตายเนาะเฒ่า เขาเอิ้นคู่ใหม่แต่สมัยแต่เก่าเนาะเฒ่าแม่นบ่
จ้า
เขาเอิ้นคู่ ขี้ซี่เขาว่าเนาะเฒ่า
จ้า ผ้าด้วยขี้ซี่พี่น้อง หายากเลยพี่น้องที่นี่บ่มี
เนาะบ่มีตาทองยังอนุรักษ์ไว้อยู่ <laughs> ไม่ยังเฒ่า
คนสมัยสมัยที่บ่เป็นได
นะ
คุกขี้ซี่นี่
เฮ็ดเป็นแต่กระตากระตาก็เฮ็ดบ่เป็น
หายาก กระตากระเป็น
มีแต่คนสมัยเก่า
คนสมัยเก่าหัดเป็น
หาไถ <laughs> กับหนึ่งเอาไปใส่ล่ะ สองตัดมอง ตั้งมอง มีบ่ละเฒ่า มองน้ำขาดบ่มีลงมาตอมอยู่ผีอยู่แจ่ บกหมดเนาะ
บ่เห็นถือ
ไปมองไม่ก็สั่นไปเรื่อยๆหา ลาวคอนเฮ็ดอีกลาคอนอ้ออ้อเออ้อเออีก ไป
3-4 ตัวก็เอาแล้ววะ
คอยแกะคอยไงนั่นเห็นบ่ปื๊ดเดี๋ยวเป็นกำ นั่นเห็นบ่ ไปเรื่อยๆ ไปพี่น้อง ไปหมองไม้เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิเลาะ ทั่วทีบทั่วแดน <laughs> เลาะเบิ่ง บก ไป ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปเรื่อยๆ นั่นได้เถามันบกอยู่นั่นนี่ไปเบิ่งให้ยังน่ะ คันมันมีมันแลนแต่ท้องวะ โอ้แต่ท้องเราหูมองหากินตัวกระสัน ไป ไปพี่น้อง ไปหยัง โบกหมดนะ ป๊าดแต่ท้องว่าโบกหมด ไปไป มันโบกหมดมาบ่ทัน
เสร็จแล้ว
มาบ่ทันนก ไปหาไปเรื่อยๆ
กินหมดเลย โอ้มันสีขึ้นไป
หายตัว หาย
โอ้ยน้อยๆนี่เดียว
โอ้ยเอะเอะเอะเลย มาไม่ทันนก เบิ่ง มันออกอันนี้มือเลยจะทองว่ะ บ่มีไปหาไปเรื่อยๆไป
นกขาดไปหมด
แยกกันหา มองน้ำบกเนาะจ้ะเนาะ ละหาได้ ลาคอนละเอะละเอะละเอะ บอย อยากจะแยกมาทั้งพี่ จะท่อง มันนี่ใหญ่ออกหาแต่เสา <laughs> ออกหาเนี่ย เปิดนก จึกจากจึกจากอยู่ โอ้ย พี่น้องแถวนี้บ่ทันบกอยู่ น้ำยังมีอยู่ ที่ยายมาเลาะ น้ำยังมีอยู่ เบิ่ง นี่ก็จะได้สาม พี่น้อง น้ำมีอยู่ พูน ตาทองเห็นพอไปว่อยใหญ่บ่หูซุ่ม เนาะจ้ะเนาะ ยังมีน้ำอยู่ นี่ด้วยจ้ะที่พี่สาววานหน้าต้มกำลังออก นี่กำลังออกงามๆเลย เอาเสียงนกมันกินอยู่เจ้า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 อยู่ นี่วานหน้าต้ม ตัวนี้วาน ได้บ่มีบ่เท้า มันบ่บกนะ แต่สองว่ายังมีหนามอยู่ทั้งออกลงมาทางไตมันยังมีหนามอยู่ เขาทั้งเทิงแล้วว่าแค่แน่มันบกมืด นี่ มา ได้พ่อเท่าใดก็ได้เอาเท่าใดก็ได้กินได้กินเท่าใดก็กิน นี่เด้สาวคุณนี่เด้ โอ้ยเขาตัวนี้ นี่เขากำลังแตก ปลากระจับ บ่มีดอกคันมีมันแล่นลงเนาะเถาเนาะ ไป ให้เบิ่งได้เท่าใดก็กินเท่านั้นแหละไปเฮาบัดนี้ หาไปเรื่อยๆ ไป ให้เบิ่งเท่าใดเท่าใดได้หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะได้พ่อได้อู้อยู่ นี่หากยายจะบ่ได้เอาไปอู้ยายตาทองจะเอาไปปล่อย ไปในกระสังเดี๋ยวยายให้ไปเบิ่งกระมันตาทองปล่อยเนาะจ้ะเนาะไป ย่างไปเรื่อยๆ กำลังเกิดเซลเนาะเถาเนาะวันน้าต้มเนาะ ตี ตาทองว่ามองได้หิมหิมบ่เกิด มองอันนี้กลางๆมองได้มีหนามบ่เกิดเพิ่นว่า เกิดมองบ่มีหนามเห็นบ่ ผ่านหน้าต้ม กำลังงามขึ้น พี่น้องให้ตกมานี่เด้อ พวกให้ได้ ขังน้ำ บนในขังเขานี่มองได้ก็บ่มี มองได้ก็มี มันเป็นในหมองเนาะจ้ะเนาะ นี่ตัวนี้ก็งาม ไปเฮา ไปปล่อย นี่พี่น้องอุ้ย มองมีน้ำมองแหงมองแหงแหงเงยเตือนเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่คุณว่าหน้าตุ่มตัวนี้แหง กำลังออก นี่มองมีน้ำก็มี น้ำซึมลงไปจากพี่เพิ่นว่า ไปบ้านี้ ตาทองก็ไปเฮือน ได้เท่านี้ก็ เอาไป ไปบ้านนี้มาหอนเฮือนแล้วได้จ้าเด้อ นี่ตาทองเพิ่นสิปล่อยใน กระสัง ได้มาบ่ได้กินดอกจ้า มาปล่อยมาเลี้ยงไว้ เห็นบ่มันดีเซลๆอยู่ ไปไห ปล่อยไว้เลี้ยงไว้ให้มันใหญ่ แล้วค่อยจะเอาลงไปเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะนี่ก็มันเพิ่นให้เพิ่นออกขาก่อน เอา เลือด
เกิดเกิดเกิด
นี่ นั่น นี่กระสังตาทอง ถอดมาได้แล้วก็มาปล่อย ว่าคำบ่ได้แวะ ยายบ่ได้แวะยายมาปล่อยเลย บัดนี้ เอาตาทองสิจบคลิป ยายก็สิจบคลิป ยังไปหา สอนมา สอนหวกมาปล่อย ก็สอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ยายรักพี่น้องด้วยจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า
ไปแล้วพี่น้อง
ขอให้แพนครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนจ้าบ๊ายบายนี่ เห็นบ่เอามา เป็นขาเป็นหยัง ค่อยจะได้เลี้ยงให้ตัวใหญ่เนาะสาวเนาะ เนาะให้เลี้ยงตัวใหญ่
จ้า
ให้เพิ่นกัดขากันหยังก็สิได้เอาออกไป ไว้ในกระสัง ที่ตัวใหญ่เลี้ยงไว้นั่นเลยจ้า เอาแค่นี้เลยจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า ตาทองบ่เห็นตาทองเอาหัวหารลงไปนั่นได้ลูกเต็มอยู่นั่นกำลังแต่อันนี้อยู่ เลี้ยงหัวหารหน่อย หัวหารหวกเนาะเจ้าแม่นบ่
จ้า
ปุ่นนี่บ่ดีอยู่หลายอยู่นะ
กำลังเอาลงไป
ไปหาไปเรื่อยๆอยู่คอยเอามาปล่อยเนาะจ้ะเนาะ
เอาลงไปขันอยู่ก๊อกก๊อกก๊อกเลยพี่น้อง
เออ